สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามบ้านหวย Channel นะครับ YouTube คลิปนี้เป็นคลิปที่ 5 นะครับสำหรับงวดวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ มี ท่านสมาชิกบางท่านนะครับ ขอ ตัวเคลียร์10 หน่วยบนนะฮะเฉพาะ10 หน่วยบนผิดยากนะผมมีอยู่ 3 ชุดนะครับ นะ ในชุดที่ 1 นี่จะเป็นชุดมาตรฐานจะมีอยู่ 3 สูตรนะฮะจะมีอยู่ 3 สูตร นะครับ มันหาตัวชนครับมันมีผิดอยู่งวดเดียวนะฮะ พอชุดที่ 2 นี่เราจะเอาชุดที่ 1 ออกมาสูตรนะเอาดึงออกมาสูตรหนึ่งแล้วเพิ่มไปอีก 2 สูตรนะเป็นชุดที่ 2 นะครับ ชุดที่ 2 นี่มี 4 สูตรนะครับ แล้วก็ชุดที่ 3 ก็เอาชุดที่ 1 กับชุดที่ 2 มารวมกันนะครับเป็น 5 สูตร นะฮะทั้งหมด 5 สูตรนะครับก็จะเหลือตัวตัดเนี่ยตัวเคลียร์เนี่ยน้อยลงนะครับ ก็จะมีอย่างชุด ในงวดที่ 107เนี่ยนะชุดแรกถูกนะฮะ5ตัว พอชุดที่ 2 นี่มันหลุดนะครับมันหลุด พอชุดที่ 1ที่ชุดที่ 2 ชุดใดชุดหนึ่งหลุดนะพอชุดที่ 3 มันเหลือน้อยตัวก็ต้องหลุดธรรมดานะฮะ ผมก็เลยไม่ได้ทำนะลืมทับสีไว้นะครับ ขอให้ดูมานะฮะ นะครับ มาถึงจำนวน 5 ปีนะครับถึงงวดที่ ผมขั้นผิดนะฮะ120มีครบ 5 ปีนะฮะ5 ปี ปีละ24 งวดนะฮะ เริ่มปีที่6นะฮะคือปี 63 ตั้งแต่งวด121นะครับ121ก็ผิดนะฮะชุดแรกผิดพอชุดแรกผิดนะครับชุดที่ 2 ถูกชุดที่ 3 ก็เลยผิดนะครับ ต่อจากนั้นมาก็ถูกมาทุกครั้งนะฮะชุดแรกถูกนะครับ นะฮะ ชุดที่ 2 ถูก นะพอชุดที่ 1 ชนชุดที่ 2 ก็จะเหลือน้อยตัวลงแต่อันนี้ปรากฏว่า เหลือเท่าเดิมนะฮะ0 1 3 4 5 6ลด4ไปตัวนะฮะ0 1 3 5 6นะครับ ชุดแรกก็0 1 2 3 5 6พอชุด 2 นี่ไม่มีเลข 2 นะครับ ชุด 1 ไม่มีเลข 4 นะครับ มันก็ขาดเลข 2 ก็เลข 4 นะฮะ ก็เหลือ0 1 3 5 6นะครับเป็นชุดที่ 3 นะครับ จากงวดที่แล้วก็ ชุดแรกก็ผิดก็ถูก 10 หน่วยเลยนะฮะ ชุดที่ 2 ถูกหลัก 10นะฮะชุดที่ 3 นี่ก็ถูกหลัก 10 นะครับ พอชุดที่ 2 นี่มันถูกหลักเดียวนะชุดที่ 3 ก็เลยถูกหลักเดียว อันนี้เป็นเลขตัวเลข ที่มา <coughs> ผิดยากนะครับผิดยาก ตามที่ท่านได้ขอมานะครับ เป็นเลข10หน่วยนะเคลียร์เฉพาะ10หน่วยนะฮะไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ชุดมาตรฐานก็คือชุดแรกนะฮะมันจะมากตัวหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็จะตัดให้น้อยตัวลงไปเรื่อยๆนะครับจนชุดที่3นะครับถ้าชุด1ถูกชุด2ถูกชุดที่3ถูกแน่นอนนะครับ เพราะนั้นขึ้นอยู่กับชุด1ชุด2นะครับชุดที่3ขึ้นอยู่กับชุด1ชุด2นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านสมาชิก ที่ช่วยกดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ตามที่ผมได้พูดไปในคลิปที่3ที่4ที่4หรือ 4.2 นะฮะ ว่าผมแบ่งปัน ให้ท่านนะครับท่านเข้ามาดูท่านก็ควรแบ่งปันให้ผมบ้างนะฮะตอบแทนกันโดยการกด ถูกใจนะครับ กดไลค์หรือกดแชร์ไปใน <coughs> ไทม์ไลน์ของท่านนะฮะ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับคอมเมนต์มาก็หลายคนก็คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ก็ขอให้เป็นการสร้างสรรค์นะฮะ เป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์คำว่าสร้างสรรค์ไม่ได้หมายความว่าชมอย่างเดียวนะฮะติก็ได้ แต่เราติแบบสร้างสรรค์ติเพื่อก่อนะ ไม่ใช่ติเพื่อทำลาย ติเพื่อทำลายก็อย่างเช่นมีบางคนที่ผมเคยพูดไปแล้วนะฮะ มาพูดว่าโอ้ย เลขต้อง10ตัวใครก็ทำได้นะเด็กๆก็ทำได้อย่างนี้เขาเรียกติเพื่อทำลายหรือไม่ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเราไม่ได้ใช้10ตัวนะฮะ เวลาทำเราวิเคราะห์เข้าโปรแกรมแล้วเนี่ยโปรแกรมมันต้องเรียงเลข10ตัวเพราะเลขเรามันมี10ตัวแล้วตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เขาก็เรียงให้ตามลำดับความสำคัญนะในแต่ละสูตรนะครับ ตามลำดับความสำคัญของแต่ละสูตร ถ้าเราจะเอาตัวชนมากๆคือให้มันเหลือน้อยลงความสำคัญก็อยู่ชุดหน้านะฮะเราไม่ได้ใช้ทั้งหมด10ตัว เนี่ยผมก็เน้นไว้ให้ในชุดหน้ากลุ่มหน้า แต่ละครั้งก็อธิบายไปแล้วว่าเราใช้กลุ่มหน้านะครับ ว่ามันจะติด10หน่วยไหมนะฮะไม่ใช่ใช้ทั้ง10ตัวนะครับ คำว่าวิจารณ์หรือคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ก็คือคอมเมนต์แบบว่า ติเพื่อก่อนะฮะ ไม่ใช่ติเพื่อทำลายที่ผมว่าไปก็คือว่า โอ้ย ใครๆก็ทำได้นะฮะถ้าใครๆก็ทำได้นะครับ <laughs> ก็ทำเองนะถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็ทำเองนะครับ ก็ไม่ต้องเข้ามาดูนะ คนที่เข้ามาดูก็ เขาก็ นำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อเขานะฮะเป็นประโยชน์ต่อเขา ถ้าคุณเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์ก็อย่านำไปใช้นะครับอย่านำไปใช้ เพราะเรา เผื่อแผ่ไปโดยเจตนาดีนะครับ สำหรับท่านที่ช่วยกด ไลค์ให้นะฮะกดถูกใจให้ผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ตามที่ผมเคยบอกว่า เพราะผมทำให้แล้วนะฮะเสียเวลาเสียอะไรเนี่ย คุณก็ควรจะตอบแทนมาบ้างนะฮะโดยการกด ขอบคุณกดไลค์นะฮะกดไลค์ กดเห็นด้วย กดหัวแม่โป้งยกขึ้นนะฮะ ถ้าหัวแม่โป้งคว่ำลงไปว่ากูไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบนะครับ ก็ ถ้าไม่ชอบก็ดูไปหนเดียวแล้วก็ไม่ต้องมาเข้ามาอีกแล้วก็จะได้ไม่ต้องมากดไม่ชอบนะฮะ การกดไลค์ให้เยอะๆก็แสดงให้ผมเห็นว่านะฮะ ให้ผมเห็นว่ายังมีคนที่เข้ามาสนใจนะฮะ เพราะว่าถ้าท่านไม่กดเลยไม่แสดงความคิดเห็นเลยเราก็ไม่รู้ว่าใครเข้ามาดูบ้างนะฮะ เมื่อ ไม่มีใครเข้ามาดูหรือไม่มีแฟนเพจเข้ามานะครับเราก็ไม่รู้จะทำไปทำไมใช่ไหมฮะ นะฮะ ก็เราก็รู้ยอดตรงนี้ฮะรู้ยอดจากการกดไลค์นะฮะ นะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับ ท่า <coughs> นที่กดไลค์ให้แล้วก็ท่านที่คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับขอให้ท่านทุกท่านโชคดีในงวดวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับสวัสดีครับผม